สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 เป็นดวงภาพรวมเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ชาวราศีสิงห์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์ค่ะ อาจารย์จะเลือกไพ่ทั้งหมด12ใบนะคะ ไพ่ใบที่1เป็นพลังงานไพ่7เหรียญนะคะเป็นไพ่ เงินออกมาถือว่าดีมากเลยนะคะ1เหรียญออกมาอีกต่างหากว้าว Emperor นะคะ ไพ่ดีมากในเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ The Fool นะคะ ไพ่ใบที่5เป็นไพ่พลังงาน5ไม้ ใบที่6ราชินีพระจันทร์ใบที่7 3ดาบ ใบที่8 The Sun ใบที่9อัศวินเหรียญใบที่10ราชินีเหรียญ11 The Moon ใบที่12 2ไม้นะคะโอเคค่ะพลังงานของเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเราจะเห็นไพ่ เงินขึ้นมาเนี่ย ไพ่7เหรียญเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะคะขยายด้วย1เหรียญด้านหลังลัคนาซึ่งถือเป็นตำแหน่งสรุปก็คือ2ไม้นะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์เห็นไพ่โยกหลังก็เป็นไพ่เดอะมูนด้วย ชาวราศีสิงห์ตอนนี้ท่านกำลังคิดในเรื่องของการงานจริงๆแล้วตำแหน่งการงานเนี่ยเป็นไพ่ราชินีเหรียญถือว่าการงานท่านก็มั่นคงอยู่แล้วแต่ท่านเดือนนี้ท่านอาจจะคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะในตำแหน่งบุตตะก็ขึ้น5ไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของงานนะคะซึ่งท่านกำลังคิดที่จะ มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายธุรกิจโครงการก็ได้หรือถ้าท่านทำงานบริษัทก็แปลว่าท่านกำลังคิดจะทำงานเพิ่มอย่างน้อยก็2อย่างแหละในเดือนนี้นะคะ2ไม้เนี่ยแปลว่าทำ2อย่างควบกันนะคะแต่ท่านก็อยู่ในช่วงของกังวลอยู่เหมือนกันว่า จะทำอะไรดีนะคะ เพราะไพ่เขาเรียกว่านำหน้าลัคนาเนี่ยนะคะเป็นไพ่1เหรียญเนี่ยแน่นอนค่ะ มันจะต้องมีการลงทุนนะคะการใช้เงินในการลงทุนทำ ธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ๆครั้งนี้ ซึ่งถ้ามองเนี่ยกังวลนิดนึงนะคะแต่อาจารย์มองว่าท่านทำแน่นอนท่านตัดสินใจแน่นอนและการทำครั้งนี้ถือว่าสำเร็จนะคะเราจะดูจากหลัง ด้านหลังของ เขาเรียกว่าดวงนะตั้งแต่ตำแหน่งเนี่ยความสำเร็จคือตำแหน่งสุภานะคะตำแหน่งสุภาเป็นไพ่อัศวินเหรียญ และยังมีไพ่เดอะซันขยายอัศวินเหรียญอยู่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการทำ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เสริมจากงานประจำท่านจะประสบความสำเร็จถ้าท่านไม่ได้เขาเรียกว่ามีความชำนาญแนวเรื่องนี้ก็ได้นะไพ่เดอะฟูคือฉีกแนวการทำงานเกิดขึ้นท่านก็อาจจะต้องไปเรียนรู้ที่ไพ่ราชินีพระจันทร์นะฮะ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยจะสื่อถึงเอกสารข้อมูล สื่อถึงหนังสือการเรียนรู้นะคะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะมีการไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อทำให้ตัวเองมั่นอกมั่นใจ The Emperor มากขึ้นในการที่จะทำตรงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ก็ได้หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อาหารการกินนะคะเป็นเรื่องของ ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะไพ่พระจันทร์ขึ้น2ใบนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องอย่างนี้ก็ได้แต่ท่านจะสามารถที่จะทำสำเร็จและตอบโจทย์ในเรื่องของเงินและรายได้ได้อย่างแน่นอนนี่คือประเด็นที่1ในเรื่องของงานนะคะเพราะไพ่โดดเด่นในเรื่องของงาน ประเด็นที่2ค่ะบางท่านนะงานที่ทำอยู่ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ ตัวชาวราศีมันบางท่านกำลังคิดที่อยากไปทำงานต่างประเทศก็มี นะคะ ไพ่ Emperor อยู่ตำแหน่งการเดินทางด้วยสหชะ ตำแหน่งมรณะก็เดินทางเป็นไพ่ The Sun เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีสิงห์ท่านไหนที่คิดจะไปทำงานทางไกลนะคะไกลบ้านไพ่ The Fool ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันก็ได้นะคะหรือญี่ปุ่นก็ได้เกาหลีก็ได้นะคะที่มองเห็นนะท่านสามารถที่จะยื่นเรื่องของเอกสารนะคะยื่นเรื่องข้อมูลเอกสารเดินเรื่องวีซ่าอะไรก็ว่าไป ท่านสามารถที่จะนำเงินที่กังวลเฮ้ยลงทุนไปในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะมันจะคุ้มค่าไหมเราจะได้เงินกลับมาช่วยเหลือที่บ้านครอบครัวแล้วทำให้ตัวเองมั่นคงและระยะยาวหรือเปล่า บางคนก็คิดอย่างนั้นอยู่อันนี้ถือว่าทำได้อีกนั่นแหละค่ะนะคะเพราะอาจารย์จะเห็นไพ่ตำแหน่งสุภะตำแหน่งกัมมะตำแหน่งมรณะเป็นไพ่อย่างเงี้ย The Sun อัศวินเหรียญราชินีเหรียญนะคะก็ถือว่าท่านย่อมที่จะ ทำแนวเนี้ย เกิดความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็คือเรื่องของงานนะคะหรือถ้าใครที่ทำงานหน่วยงานราชการก็ได้นะคะไพ่คือแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะไพ่ The Sun เป็นครูบาอาจารย์นะคะหรืออาชีพอื่นๆก็ได้นะคะหน่วยงานพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะคะหรือหน่วยงานข้าราชการทหารในอำเภอ ตำรวจนะคะท่านก็ยังมีโอกาสในการที่ถูกโปรโมทนะคะ สุภะเป็นอัศวินเหรียญนะชุดนี้ม้าเนี่ยก้าวแบบ ยกขาสูงเลย การทะยานไปข้างหน้านะคะแต่ถ้าไรเดอร์เวทชุดนี้อัศวินเหรียญม้าจะหยุดอยู่กับที่แต่ชุดนี้ม้ายกขาหน้าพร้อมที่จะไปเพราะฉะนั้นในเรื่องงานท่านที่อาจารย์พูดไป ทหารตำรวจก็ได้หรือครูบาอาจารย์ท่านมีโอกาสที่ถูกโปรโมทจาก ตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้นะคะตำแหน่งกระดุมพระเป็นหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น การเงินปังค่ะเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีสิงห์ เงินจากงานเงินจากการลงทุนหุ้นก็ได้ด้วยนะคะไพ่หนึ่งเหรียญหุ้นเล่นหุ้นโชคจากการเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยก็ยังมีโอกาสได้อยู่นั่นดีเนี่ยอยู่ดีนะคะก็คือเป็นดวงดีอะเดือนนี้นะคะท่านได้รายได้เข้ามาหลายช่องทางได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ ตำแหน่งที่อยู่อาศัย The Fool เนี่ยนะคะแปลว่า บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ ยกย้าย บ้านย้ายห้องอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นการปรับปรุง ฮวงจุ้ยบ้านใหม่ก็ได้นะย้ายมุมของเตียงนะคะถ้าใครยังไม่ย้ายในการเสริมดวงเลยนะถ้าท่านอยู่ทางทิศเหนือท่านก็อาจจะไปอยู่ทางทิศใต้ทิศตะวันออกก็ว่าไปนะคะนั่นก็เป็นการมูฟแล้วเป็นการเปลี่ยนพลังงานของดวงดาวนะคะตามฮวงจุ้ยจริงๆเขาก็จะมีตำแหน่งรุ่งเรืองตำแหน่งอะไร ของ แต่ละรหัสบุคคลเหมือนกันนะคะอาจารย์ไว้ว่าอาจารย์จะมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าเราจะเสริมดวงเราแบบไหนเรียกพลังโชคลาภเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของ ลูกน้องบริวารนะคะถ้าท่านมีลูกน้องก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะเพราะลูกน้องมัน กำลังบางท่านลูกน้องท่านกำลังถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ เตรียมหน่อยนะคะลูกน้องท่านมีเกณฑ์ที่จะ ย้ายงานลาออกจากงานก็มีนะคะแต่ท่านก็จะได้ลูกน้องหน้าใหม่เข้ามาที่ดีกว่าเดิมอันนี้นะคะแต่เราต้องเตรียมเนิ่นๆนะอันนี้อาจารย์มองประมาณกลางๆเดือนมิถุนายนนะลูกน้องท่านบางคนที่อยู่กันมานานอาจจะมีเกณฑ์ออกไปทำอะไรของเขาเองท่านจะต้องเตรียมหาลูกน้องใหม่เหมือนกันนะคะหรือใครมีบุตรนะชาวราศีสิงห์ที่มีครอบครัวแล้วบุตรท่านอาจจะไปเรียนทางไกล ไปเรียนจังหวัดอื่นหรือไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ โอเคต่อไปในเรื่องของความรักนะคะถ้าเรื่องของความรักเนี่ย ในตำแหน่งความรักเป็นพลังงานไพ่สามดาบนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง เขาเรียกว่าความขัดแย้งความวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะใครที่คบหากันมานานเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของความสัมพันธ์ ที่ คนรักของท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมี คือยังไม่ถึงขั้น แบบ 100% นะคะแค่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคนรักของท่าน นะคะมีเกณฑ์พูดคุยกันมีเรื่องของความรู้สึกเผลอไผลในเรื่องของความรู้สึกทางใจไปหลงผิดไปชั่วขณะเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะแต่อาจารย์อยากให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็พยายามใช้ความดีของท่านนั่นแหละนะคะที่จะยัง รักษาความรักของท่านไปต่อได้เขาอาจจะหลงผิดไปบ้างเขาอาจจะบางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะแต่บางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะ ผู้ชายเสน่ห์แรงจะมีผู้หญิงเข้าหาเยอะก็ได้นะ นะคะแบบนั้นอ่ะอาจารย์มองนะเนี่ยราชินีพระจันทร์มีคนเข้ามาทางคนรักของท่านก็ได้นะคะแต่อาจารย์มองว่าไม่ได้มีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกกันแต่อาจจะมีทะเลาะมีปากมีเสียงมีปัญหาทำให้เครียดทำให้วุ่นวายในเรื่องของความรักได้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะอาจจะเป็นประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็ให้หนักแน่นนะคะหนักแน่นต้องบอกว่าหนักแน่นนะ ไพ่พลังงาน7เหรียญขึ้นที่ตัวท่านเนี่ยคือพลังงานธาตุดิน ถ้าท่านหนักแน่นมีเหตุมีผลนะคะ คือใช้แบบเขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าความอ่อนโยนต่อกันก็ได้นะอาจารย์มองนะความอ่อนโยนความมี เหตุมีผลและความให้อภัยกันถ้าอาจจะมีสิ่งหนึ่งที่คนรักอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะอาจารย์พูดจากหน้าไพ่นะแล้วยังไงท่านก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้ถึงแม้จะมีความขัดแย้งที่หลังไพ่เนี่ยเป็น รูปแกะเอาหัวชนกันเนี่ยแหละค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกอาจารย์ก็เตือนไว้หน่อยนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะหรือบางท่านชาวราศีสิงห์ก็มีปัญหาในแง่ เขาเรียกว่าอะไรคนรักไม่ได้ดั่งใจก็มีนะคะบางท่านนะอันนี้อาจจะเป็นความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่คนรักไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรหนึ่งเขาอาจจะเฉื่อยในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการพัฒนาการเติบโตความก้าวหน้าที่ชาวราศีสิงห์มองว่าตัวเองทำงานหนัก7เหรียญมุ่งมั่นหาเงินหารายได้หาความมั่นคงแต่ทำไมคนรักเฉื่อยเหลือเกิน รับปากแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนสักที บางครั้งอาจารย์มองว่าการที่ เราจะไปเปลี่ยนใครให้ได้ดั่งใจเราเนี่ยมันเปลี่ยนยากนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเปลี่ยนที่ตัวเรานี่แหละที่จะต้อง พยายามที่จะอะไรที่มันพอข้ามได้ก็ข้ามไปนะคะ แล้วค่อยๆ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 พูดนะก็ยังมีโอกาสแต่มันจะช้าหน่อยนะในการที่จะเปลี่ยนคนใดคนหนึ่งไป เป็นตามที่เราต้องการอาจารย์มองความรักเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ท่านดีในเรื่องของการงานการเงินแต่ความรักอาจจะมี กระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่ถึงขั้นเลิกกันนะ นะคะก็จะประมาณนี้นะคะส่วนความรักใหม่ๆก็มีเข้ามาคุยบ้างนะคะใน ความหมายคำว่าห้าไม้เท้านะแต่ก็ไม่ถึงขั้นการ ที่ชาวราศีสิงห์คนโสดนี่จะแบบ เขาเรียกว่าเริ่มแบบ จริงจังเป็นความรักทันทีในเรื่องของรักใหม่ๆนะอาจารย์มองแค่คนเข้ามาคุยแต่ท่านค่อนข้างจะระมัดระวังตัวนะไพ่เดอะมูนคิดเยอะคิดมากไม่ได้เชื่อใจใครง่ายนะคนโสดท่านอาจจะเคยผิดหวังมาเพราะฉะนั้นคนเข้ามาในเดือนนี้ชาวสิงห์จะคิดแล้วคิดอีกเลยว่าเขาจริงใจไหมเขาเข้ามาหลอกไหมอันนี้ถือว่าดีค่ะอย่างน้อยคนเรานะต้องมองในแง่สองด้านนะสองแง่สองมุมก่อนว่า เขาเข้ามาดีหรือไม่ดีต้องศึกษากันนานๆนะคะ ก็จะไม่ต้องแบบมานั่งเสียใจนั่นเองนะคะไพ่ของท่านก็ออกอาการประมาณนี้ในเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอไพ่สรุปเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ท่านได้ไพ่ Justice นะคะไพ่ใบนี้ เป็นลักษณะของการได้รับความช่วยเหลือนะคะเพราะภาพเนี่ยเป็นคนเนี้ยเหมือน เขาได้รับบาดเจ็บแล้วมีอีกคนนะมายื่น เงินยื่นผลประโยชน์ให้นะคะหรือถ้าแปลไปนะก็อาจจะแปลว่าถ้าท่านเจอปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาหรือเดินเรื่องเอกสารหรือมีเรื่องของ คดีความก็ได้หรือเรื่องอะไรก็ได้ไปยื่น OD Bank หรือไปทำเรื่องกู้เงิน การขยับขยายการลงทุนเพื่อได้เงินเพิ่มท่านจะได้รับตรงนั้นนะ ถ้ามองไพ่ใบนี้นะคะขออีกใบค่ะ ไพ่เป็นการขับเคลื่อนนะขับ มอไซค์แบบ เป็นสิ่งที่มั่นอกมั่นใจแล้วมีความท้าทายมากนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองพลังงานไพ่ท่านในเดือนนี้ได้หมายเลข11กับ35นะคะเป็นพลังงานของการขับเคลื่อนที่ท่านมั่นอกมั่นใจในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตท่านไปข้างหน้าและไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้อยู่แล้วนะคะและท่านก็ยังมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยนะในหน้าไพ่นอกจากว่าเรามีพลังเต็มที่ในการทำงานหรือเป้าหมายที่จะทำอะไรเนี่ยนะคะเราจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ